วันนี้พามาดูคอกวัวครับผม ยุงไม่มีครับผม ยุงหายหมดเลยครับผม ยุงหายหมดเลยครับ ยุงไม่มีครับ ยุงไม่มีครับ บริเวณคอกวัวครับ สุดยอดไหมครับ ยุงไม่มีครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมยุงไม่มีครับ ยุงไม่มีครับผม นี่ครับ แต่มีอยู่ข้างในครับผม มีอยู่ข้างในไม่เยอะหรอกครับผม มีอยู่ข้างในคอกวัวไม่เยอะครับผม ท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมครับ ว่าคอกวัวมันโล่งๆครับผม ยุงไม่มีครับวันนี้ สมน้ำหน้ายุงครับ หาวัวไม่เจอครับ ยุงไม่มีครับ ยุงไม่มีเพราะว่าไม่มีวัวครับผม ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้ขายไม่ได้ปล่อยไปไหนนะครับ มาดูครับผม มาดูสถานที่วัวอยู่ครับ อันนี้ผมแบบโมโหจัดเลยครับผม โมโหเรื่องยุงครับ วิธีไหนก็เอาไม่อยู่ครับ ก่อไฟก็ได้ผล แต่ว่าเราก่อไม่ไหวทั้งคืนครับ เราเฝ้าไม่ไหว เฝ้าไฟไม่ไหว เราก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ทำงานก็เหนื่อยแล้วต้องมาเฝ้าไฟอีกครับ กลัวไฟมันลามครับ ก็เลย ก็เลยตัดสินใจครับ ทำคอกวัวใหม่เลยครับผม มาดูครับผม มาดูครับ ทำคอกวัวใหม่เลยครับ ล้อมใหม่ทำใหม่ครับผม เอาผ้าข่าย เอา เอาตะข่ายสีฟ้าครับผมมาล้อม นี่ครับ ล้อมใหม่เลยครับผม นี่ครับ วันนี้เงียบเลยครับ วัวนี่เงียบเลย เหมือนไม่มียุงมากวนใจเลยครับผม ดู ดูวัวครับ มันเข้าไม่ได้ครับ เอาง่ายๆคือมันเข้าไม่ได้ครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์ แต่รู้แค่ว่าทำดีที่สุดแล้วครับ ก็มีอุดรอยรั่วนิดหน่อยครับผม พรุ่งนี้จะทำต่อครับผม อุดรอยรั่วนิดหน่อย ยุงมันมาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ยุงมันมาอยู่ตรงนี้ เหมือนมันรู้เลยครับผม เรามาทำคอกตรงนี้มันก็ตามมาครับ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ พรุ่งนี้เราเราค่อยดูกันครับผมว่า ยุงมันจะเข้าไปในคอกได้หรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้เราถึงจะรู้นะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วผมจะบอกวิธีการทำด้วยนะครับ ว่าเราอุดตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อให้มันแน่นหนานะครับผม โอเคนะครับผม พรุ่งนี้ค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม วันนี้สมน้ำหน้ายุงครับผม เข้าไปกัดวัวไม่ได้ครับผม สมน้ำหน้ายุงนะครับ โอเคนะครับผม มาดูผลงานกันเลยครับผม ว่าเราจะป้องกันยุงได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม มาดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเข้าไปในคอกครับผมไปดูกัน ปกติยุงมันจะอยู่ตามมุมนะครับผมโดยส่วนมาก อ๋อก็มียุงเข้ามาอยู่นะครับนี่นะครับยุง แต่ก็ไม่เยอะนะครับผมประมาณสัก ไม่ถึงสิบตัวนะครับผม ไม่ถึงสิบตัวนะครับที่เห็นเห็นอยู่ ถ้าเป็นคอกเก่านะครับผมคอกเก่าคอกเดิมเนี่ย ซึ่งมันมี รอยรั่วรอยขาดเยอะนะครับยุงนี่เต็มเลยนะครับผม เป็นคอกเลยนะครับ ยุงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดู เดินให้ดูทุกมุมเลยนะครับผมจะได้เห็นกันชัดๆ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางทิศตะวันตก มียุง หนึ่งตัวสองตัว สามตัว สี่ตัวนับได้เลยครับผม นับได้ เอาแมงวันเข้ามาได้เฉยเลยนะครับ หนึ่งวัน แมลงวันเข้ามาเฉยเลย หรือมันอาจจะอยู่เดิมหรือเปล่าแมงวันเพราะว่า ก่อนก่อนที่เราจะล้อมมันก็มีแมงวันอยู่นะครับผม มาดูครับว่าผมอุดอุดตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวปีนขึ้นไปให้ดูใกล้ๆ ตรงชายคาเนี่ยผมจะเอาผ้าอุดเลยนะครับ อุดรูเลยตรงชายคาตรงชายคานะครับนี่ครับ เอาผ้าอุดเลยครับ ตรงภูสังกะสีนะครับตรงชายคาตรงภูสังกะสีนี่เอาผ้าอุดเลยนะครับ อุดทุกภูเลยนะครับผม อุดทุกภูทุกร่องเลยนะครับ ไม่ให้มี ช่องว่างให้ยุงเข้ามาได้เลยนะครับคือว่าไม่มีไม่มีช่องว่างเลยนะครับอุดยาวไปเลยนะครับผม อุดรอบเลยนะครับ มาดูมุมนี้ครับผม มุมฝั่งนี้ มียุงอยู่ข้างล่างครับผมบินอยู่พื้นดิน เนี่ยครับโอ้โห มาแอบอยู่ตรงนี้ ก็เข้าได้อยู่นะครับแต่ว่า ไม่ถึงกับเยอะนะครับเข้าได้อยู่แต่ไม่ถึงกับเยอะ มันอาจจะมีรอยรั่ว นิดๆหน่อยที่เรามองไม่เห็นนะครับ ส่วนตรง บริเวณจั่วนะครับ จั่วนี่ ผมก็จะใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่ตีนะครับ ไม้ไผ่ตีทาบ ไม้ไผ่ตีทาบกับ ผ้าข่ายสีฟ้าเลย ตีทาบให้สนิทเลยนะครับผม บริเวณจั่วนะครับตีทาบให้สนิทเลยนะครับ ส่วนชายคาฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับก็จะใช้ผ้าอุดเหมือนกันนะครับ เอามาดูวัวครับผมไม่เคยถ่ายให้ดูสักทีนะครับวัวมาดูเลยครับผมเนี่ย วัวครับ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้อีเท่าครับมันชื่ออีเท่าเขาหัก เขาหัก แต่ก่อนนี้มัน มันดูดกินหญ้าแล้ว แล้วเขามันไปเกี่ยวกับผ้าข่ายสีฟ้า มันดิ้นไปดิ้นมาครับงัดไปงัดมาไปโดนไม้เขาหักเลย ตอนกลางคืนครับเราเรานอนหลับ เรานอนหลับแล้ว มันดูดกินหญ้า แต่นี่เราทำแบบว่าไม่ให้ ไม่ให้วัวนี่เข้าใกล้ผ้าข่ายเลยนะครับ คือ เราล้อมนี่ ไม่ให้ตะข่ายสีฟ้านี่มันอยู่ใกล้วัวนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเดิม นี่ครับเราล้อมไว้ ข่ายอยู่ข้างนอกนะครับข่ายสีฟ้าอยู่ข้างนอก เราเราเราตอกใส่ชายคาเลยนะครับ เพื่อให้มันห่างจากบริเวณที่เราล้อมนะครับ เราจะล้อมเราจะล้อมรั้วนี่ตรงตรงเสา บริเวณเสานะครับเนี่ย ยึดยึดเสาเป็นเกณฑ์เลยนะครับผมนี่ครับ ไม่ให้ข่ายสีฟ้าเนี่ยมาเข้าใกล้วัวเลย เพราะถ้าอย่างนั้นแล้ววัวมันจะไปเกี่ยวตะข่ายสีฟ้าแล้วเกิดปัญหาเหมือนเดิมนะครับผม นั้นอีไต่ครับ อีโบสอีโบส ร้อยประมาณร้อย หกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบครับอีโบส สูงครับอีโบสนะครับอีไต่ อันนี้อีบุญซิ่ง อีบุญซิ่ง มันได้นอนเต็มที่มันก็ไม่ผอมครับวัว เมื่อกี้ไม่ได้เดินให้ไปดูมุมนู้นมันไปยากครับ มองด้วยตาเปล่าที่ผมมองไปไกลนี่ก็ไม่มียุงนะครับผมมีเยอะก็แต่มุมมุมที่ดูเมื่อกี้ครับที่บอกว่ามันอยู่ตรงดินนะครับก็มีเยอะตรงนั้นแหละครับ ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่นะครับผม แล้วผมก็เอาหลอดไฟสีแดงมาติดด้วยนะครับ นะครับหลอดไฟสีแดงเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ครับผมหลอดไฟสีแดงติดหลอดเดียว ผมซื้อมาสองหลอดอีกหลอดหนึ่งผมไปติดที่ไก่นะครับที่ไก่นอนสงสารไก่นะครับ ไก่มันนอนแล้วมันดิ้น มันไม่ได้นอน อันนี้กุมภาครับกุมภามันเกิดเดือนกุมภา กุมภา อันนี้อีต่ายครับ มันหูยาวเหมือนกระต่ายก็เลยตั้งชื่อกระต่ายอีต่าย นี่ครับ อีบดอีบด ตายเอ้ยตายเอ้ย กินหญ้าอิ่มปะ กินหญ้าอิ่มปะ เชื่องครับนี่เนี่ยอีตาย นี่ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันตรงชายคาเนี่ย ผมก็จะเอาผ้าอุดเหมือนกันครับนี่ครับ ผ้าอุดยาวไปเลยครับผม ยาวไปเลย อันนี้เราทำยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ข้างนอกเนี่ยผมจะทำเป็น บริเวณนี้นอกเสาเนี่ย เนี่ยที่ไม้ไม้ยื่นออกไปเนี่ยครับ ผมจะทำเป็น อ่างใส่ ใส่ฟางใส่หญ้าให้มันกิน ก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าผลการล้อมตะข่ายสีฟ้าเนี่ยกันยุงได้ดีขนาดไหน ก็ถือว่าได้ดีนะครับผม สำหรับผมเนี่ยผมให้คะแนนเลยแปดสิบถึงเก้าสิบคะแนนเลยนะครับถ้าคะแนนเต็มร้อยนะครับ ก็ดีกว่าเราไม่ล้อมนะครับผมดีกว่าไม่ล้อม และก็ดีกว่าเราใช้หลอดไฟเฉยๆนะครับ คือเอาหลายๆอย่างมาผสมกันมันก็ได้ผลเพิ่มขึ้นนะครับผม หลอดไฟสีแดงเนี่ยถามว่าได้ผลไหมนะครับผมลองเอาไปติดที่ไก่ดูเอาไปติดที่ไก่นอนนะครับ ไก่ก็ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ มีมากัดอยู่แต่ว่าไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะครับ ก็ดีกว่าไม่ติดนะครับผมหลอดไฟสีแดงนะอันนี้พูดถึงสีแดง ส่วนสีเหลืองผมเคยซื้อมาติดแล้วครับ มันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมสีเหลืองนะครับหลอดสีเหลืองนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมมี ความรู้ดีๆอะไรมาฝากก็จะได้แชร์ให้กันได้รับรู้รับทราบคือถ้าใครสนใจที่จะเลี้ยงวัววัวมือใหม่นะครับผม เผื่อไม่มีความรู้เรื่องการเลี้ยงวัวก็ดูไปพร้อมกันนะครับผมก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ